สวัสดีนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็มากันที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตนงามวงศ์วานกันนะคะ ก็ บีบี้ก็มาด้วยรถมอเตอร์ไซค์เราต้องเข้ามาอีกซอยหนึ่งซอยอะไรอะป๊าป๊า ซอย8แล้ว ของงามวงศ์วานนะคะ ซอย8ของงามวงศ์วาน เดี๋ยวบีบี้จะเขียนรายละเอียดไว้บนหน้าจอ แล้วก็เพื่อนๆก็อ่านตามนะคะ ว่าจะต้องเอามอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวดูให้คร่าวๆนะคะ ไป อันนี้ก็มาที่กูเม่ มาดูตรงนี้นะคะ กูเม่ก็จะมีพวกอาหาร หรือผักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองมาดูกันนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวบีบี้จะขึ้นไปชั้น 6นะคะเพื่อที่จะไปหาซื้ออุปกรณ์กล้อง ใหม่ แต่มาเดินดูเดอะมอลล์คร่าวๆว่ามีอะไรบ้าง เมื่อกี้ชั้น G อันนี้เราขึ้นมาชั้น 1ไป เดอะมอลล์งามวงศ์วานก็ดูหรูหรานะคะ กว่าห้างที่แล้วก็คือพันทิปเนาะ แต่นี่พี่จะมาซื้อกล้องมาซื้ออุปกรณ์ไม่ได้แบบ มาเดินดูทั่วๆนะเพื่อนๆนะ แต่ก็ให้เห็นบรรยากาศคร่าวๆของเดอะมอลล์งามวงศ์วานในปี 2567 นะคะ อันนี้ก็ชั้น 2 ก็เป็นพวกแฟชั่นเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เงียบกริบเลยนะ ชั้น 3 ก็เป็นพวก กีฬาสปอร์ตนะคะ เนี่ย อันนี้ก็ดูประมาณคร่าวๆเพื่อนๆ เผื่อใครมาเที่ยวเดอะมอลล์งามวงศ์วานเนาะ มีสปอร์ต ชั้น 4 ก็จะเป็นพวก MCC Hall Power Hall นะคะ เเป็นพวก ของใช้ หนังสือหรืออะไรแบบเนี้ย อ่ะ แบบเป็นพวกสินค้าตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองมาดู ได้กินอาหาร <laughs> ขึ้นมาชั้น 5 แล้วก็แบบ ขึ้นมาชั้น 5 ก็เป็นคาเฟ่รีสอร์ทนะคะ มีซุ้มถ่ายรูปสวยมากๆเลยเธอ ชั้น 5 นี่เป็นแบบ สวยหรู นะคะ ไม่มีเหรอ ฮะ บานาน่า อันนี้เหรอ อันนี้คาเมล่า เออ
รู้จัก
อ๋อ
ใช้ดูไหม ลองใช้ดู
นี่ ขออนุญาตนะคะ นี่อันนี้เราก็มาดูกล้องนะคะ พาเพื่อนๆมาดูนะคะ คือจุดประสงค์ก็คือมาซื้อกล้องนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ เราก็มาดูนะคะ มีนี่ด้วย
มันไม่มีของให้ดู
แล้วก็เดี๋ยวมาซื้อกล้องซื้ออะไรนะคะ ถ่ายคลิปถ่ายอะไรเล่นๆไปอะค่ะเพื่อนๆ มีคลิปประมาณนี้
แต่ว่าเมื่อกี้เราสอบ แค่ว่ามันใช้งานได้ไหม
นี่นะคะ เดี๋ยวบีบี้ก็ ซื้อกล้องมาถ่าย เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในการซื้อกล้องนะคะเพื่อนๆ ก็มาที่ร้านนี้นะ Big Camera ขอบคุณคุณพ่อนะคะ ซื้อกล้องให้นะคะ แล้วบีบี้ก็จะได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ลงมาด้านล่างกันแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวบีบี้จะต้องขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปหาซื้อชาซื้ออะไรกินก่อน
ปรับขนาด
โอเค ด้านล่างนี้ก็จะเป็นพวกเคาน์เตอร์แบรนด์เครื่องสำอางนะเพื่อนๆนะ เราก็ไม่อยากเข้าไปถ่ายใกล้ๆมากเดี๋ยวเขาด่าเอา เนาะ มีประมาณนี้แหละเพื่อนๆ ถ้าใครมาเดอะมอลล์งามวงศ์วาน อุ้ยตรงนี้สวยมาก มันมีโคตรสวยเลย อยากจะเล่าเรื่องความหลังนิดนึงนะคะสำหรับเรื่องของเดอะมอลล์งามวงศ์วานบีบี้ไม่ได้มาเดอะมอลล์งามวงศ์วานนานมาก นะคะ ตั้งแต่สมัยที่เราเรียนธุรกิจบัณฑิตอะเนาะตอนตั้งแต่บีบี้เรียนจบมาแล้วเขา renovate ใหม่ ก็ไม่ได้มาอีกเลย นานๆก็มาที ประมาณนี้นะคะ